ราศีนะครับที่เกณฑ์เรื่องการเงินนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับในเกณฑ์ของอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับอาจารย์บอกมาตลอดเลยใช่ไหมคะว่าดวงแต่ละคนนะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับจากวันที่เดือนพศสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเวลาเกิดนะครับทุกคน ทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ลัคนาเดียวกันหรือว่าราศีเดียวกันนะครับไม่มีใครที่จะพื้นฐานดวงเหมือนกันสักคนนะครับเพราะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรมันมีความรายละเอียดอะที่มันแตกต่างกันเยอะนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากรู้ดวงตัวเองแบบลึกๆชัดๆเอาไปวางแผนได้ไหมจริงๆนะครับติดต่ออาจารย์ทางแชทนะครับหรือว่าทางเพจดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับเพราะว่าในการดูส่วนตัวนะครับอาจารย์จะบอกดวงล่วงหน้าไปอีกนะครับ3เดือน6เดือน12เดือนเลยนะครับเพื่อทุกคนเอาไปวางแผนชีวิตได้อย่างจริงๆนะครับทุกคนจริงๆนะ <laughs> ราศีแรกนะครับทุกคนที่มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภในเกณฑ์ของอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับราศีไหนเรื่องการเงินจะปังปังปังราศีแรกนะครับนั่นก็คือ ชาว ราศี เมถุนนะครับทุกคน <laughs> ชาวเมถุนนะครับในเดือนนี้นะจะต้องบอกนะคะว่าค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าจังหวะดาวเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ชาวเมถุนนะครับทุกคนนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมุ่งมั่นตั้งใจมีสติแล้วรอบคอบแล้วก็วางแผนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แบบลึกๆชัดๆจริงๆนะครับเฉพาะดวงของตัวเองก็ติดต่ออาจารย์ทางแชทหรือทางเพจดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับราศีต่อไปนะครับจะใช่ราศีของทุกคนหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับทุกคนนะ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับอันนี้ถ้าเรายังไม่เขาเรียกว่ายังไม่รู้ลัคนาหรือว่ารู้ราศีฟังเอาคร่าวๆไปก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่ารู้ลัคนาก็ฟังที่ลัคนาเขาเรียกว่าอะไรแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าจะราศีหรือว่าลัคนาเดียวกันก็ทำไมครับไม่มีใครที่จะพื้นฐานดวงเหมือนกันสักคนนะการที่เรารู้ดวงก่อนนะครับมันสามารถจะเอาให้ทำเขาเรียกว่าอะไรช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้ดีกว่าไม่รู้เลยจริงไหมครับ ราศีที่2นะครับในเกณฑ์เรื่องของการเงินที่ปังที่ดีในเดือนสิงหาคมนะครับนั่นก็คือ จะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า ราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาว ราศีกรกฎนะครับทุกคน กรกฎรอบนี้นะจะต้องบอกนะว่ามาด้วยนะเพราะว่าจังหวะดาวนะครับช่วงนี้นะเขาเรียกว่าอะไรขยับนะครับเขาเรียกว่าเคลื่อนตัวขยับตัวนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะครับมุ่งสู้ลุยนะครับเอาให้เต็มที่เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าไอ้ที่วางแผนไว้ไอ้ที่ตัดสินใจจะทำเนี่ยนะครับมันดีหรือไม่ดีจริงๆยังไงนะครับก็มาเจาะเฉพาะดวงของตัวเองนะจ๊ะอันนี้นะครับอาจารย์จะให้คำตอบได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะบอกอีกต่างหากนะครับดวงล่วงหน้าไปอีกนะครับ3เดือน6เดือน12เดือนนะครับเพื่อทุกคนเอาไปวางแผนชีวิตตัวเองได้อย่างยาวๆรู้ก่อนวางแผนได้ดีกว่าจริงไหมครับ สมมุติว่ารู้เดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องไม่ดีหรือว่าเรื่องมันจะเกิดเมื่อวานหรือวันก่อนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วอะบางทีมันเอากลับไปแก้ไข มันจะไม่ทันนะจริงไหมคะแต่ถ้าเรารู้ก่อนเอ้ยเราวางแผนได้ป้องกันได้ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีก็ไม่เกิดไอ้เรื่องที่มันจะดีมันก็ดียิ่งขึ้นไป จริงไหมครับทุกคน ราศีต่อไปนะครับ จะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับราศีต่อไปนะครับ ในเกณฑ์เรื่องการเงินที่ดีนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ ราศีนี้ต้องบอกเลยนะว่ามีความฮอตฮิตอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ นอกจากเรื่องนี้นะ นั่นก็คือราศีกันนะครับทุกคน โอ้โหนะครับ ราศีกันต้องบอกเลยว่าเดือนสิงหาคมนะครับ เรื่องการเงินมีโอกาสมีความโดดเด่นมาก มีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรในการคุยติดต่อเจรจานะครับ หรือว่ามีลูกค้าหรือว่างานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เพราะฉะนั้นนะครับ มุ่งสู้ลุยให้เต็มที่นะครับ อย่างที่บอกนะ ส่วนใครที่อยากแบบเจาะลึกก็ติดต่อทางแชทนะครับ และราศีสุดท้ายนะครับ จะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า ราศีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ ชาว ราศีมีนนะครับทุกคน ในเดือนสิงหาคมนะครับ ราศีมีนก็มีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องการเงินนะครับ มีโอกาสในการติดต่อสื่อสารเจรจาประสานงานต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาให้เต็มที่รอบคอบที่สุด ใครที่อยากรู้ดวงตัวเองแบบลึกๆชัดๆติดต่ออาจารย์ทางแชทหรือทางเพจดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ